Sorry ass D J.
สวัสดีครับผม I am กมลนะครับผม การทดลองในวันนี้นะครับเกี่ยวข้องกับของสองอย่างนะครับผม ส้มนะฮะส้ม เดี๋ยวมาส้มก่อนนะฮะส้มเขียวหวานนะครับผมส้มเขียวหวานนี้ผมจะหามาได้ง่ายๆนะครับจากท้องตลาดทั่วไปนะครับจากท้องตลาดทั่วไปแล้วก็ราคาถูกนะครับผม นะครับผมมาใช้กับลูกโป่งนะฮะลูกโป่งนะฮะ นะครับผม ในวันนี้ผมก็เลยจะมาทดลอง ให้ดูนะครับว่า ใช้เปลือกส้มนะฮะจะทำให้ลูกโป่ง มันแตกนะครับมันแตกได้จริงหรือนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองพิสูจน์กัน ให้เห็นกันจะๆไปเลยนะครับว่าจะจริงหรือไม่นะครับผมว่าใช้เปลือกส้มนะฮะจะทำให้ลูกโป่งมันแตกได้นะครับผมถ้าพร้อมแล้วตามผมมา
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but
นี่นะฮะอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมานะครับใช้ส้มนะฮะส้มเขียวหวานนะครับผมกับลูกโป่งนะครับผมลูกโป่งซื้อมานะฮะ นะครับผมนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมจะผมก็ได้เป่าลูกโป่งไปเรียบร้อยแล้วนะฮะมีอยู่สามใบนะฮะลูกโป่งนะฮะลูกโป่งนะฮะ นะครับผมเดี๋ยวผมจะบีบให้ดูนะฮะ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ ว่าจะจริงไหมนะฮะนี่นะฮะส้มนะฮะส้ม ส้มเขียวหวานนะฮะบีบแล้วนะฮะ นะครับผม โอ้ยย ตกใจหมดเลยนะ นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกลูกหนึ่งนะครับผมพอดีตามมาสามลูกนะฮะเอาลูกเล็ก กว่านะฮะเอาลูกเล็กกว่าเดิมนะครับผม นะฮะ เอาลูกเล็กกว่าเดิมนะฮะ แก๊สจะไม่มีนะฮะ ลูกไอ้ยะตกใจเลยนะฮะ นะครับผมเมื่อกี้ยัง ลูกโป่งเมื่อกี้มันยังไม่ตึงนะฮะมันก็เลยทำให้ ผิวมันยังไม่ค่อยดีนะครับก็เลยแตกช้านิดนึงนะครับผม นะฮะลูกสุดท้ายนะครับผม ไอ้ยะ แตกเลยนะครับแตกเลยนะครับแตกทั้งสามลูกนะ เดี๋ยวผมขออธิบายแบบง่ายๆเลยนะครับผมทำไมจึงทำให้ลูกโป่งมันแตกได้นะครับเป็นเพราะอะไรนะครับ หลายหลายคนนะฮะผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าทุกคนจะต้องเดาว่าเป็นเปลือกส้มนะครับผมแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ ถ้าเราลองบีบนะครับลองบีบดูนะฮะลองบีบดูนะฮะ ลองบีบดูนะฮะจะเห็นน้ำนะฮะน้ำใสๆเลยนะฮะน้ำใสๆเลยนะฮะ นี่นะฮะ น้ำตัวนี้นะฮะละอองละอองน้ำนี่นะฮะเขาเรียกว่าไลโมนีนนะครับผมไลโมนีนนี่ฮะไปทำปฏิกิริยากับลูกโป่งผิวลูกโป่งนะครับผมเหมือนกับว่าเราไป ใช้ น้ำมันหยอดลงไปนะครับก็เลยทำให้ลูกโป่งมันแตกนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ลองดูอีกอย่างนึงนะครับว่าจะจริงไหมนะฮะจะเหมือนกับน้ำมันไหมนะฮะเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเราลองมาดูนะฮะว่าจะจริงไหมนะครับผมว่ามันจะมีสารนะฮะ ผมจะใช้เทียนนะครับผมนี่นะฮะใกล้ๆเลยนะฮะมือสั่นนะฮะ นี่นะฮะมีเปลวนะฮะเปลวไฟออกมานะครับผมเหมือนกับเราเอาน้ำมันนะฮะนี่นะครับผมสะเก็ดน้ำมัน นะฮะเหมือนน้ำมันเราเหมือนเอาน้ำมันมาดีดนะครับผมไลโมนไลโมนีนตัวนี้นะฮะเหมือน เหมือนกับมันน้ำมันเลยนะฮะ นี่นะครับผม นี่นะครับผม นี่นะฮะมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมมันก็เลยทำให้ลูกโป่ง มันแตกได้นะครับ นะครับการทดลองและการพิสูจน์นะครับจะทำให้เราเก่งขึ้นนะครับผมผมหวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ